ท้องสองแล้วตอนนี้ดูแลตัวเองยังไงคะ
ดูแลตัวเองยังไงเหรอคะ ตอนนี้ก็พยายามยั้งไม่ให้กินเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพอท้องปุ๊บเนี่ย อะไรมันก็อร่อยไปหมด อันนั้นก็อยากกิน อันนี้ก็จะแบบมีเหตุผลว่าไม่เป็นไรฉันท้องฉันกินได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็พยายามแบบยั้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าแพ้หนักกว่าท้องคนแรกไหมครับ
คนแรกหนักกว่าค่ะ น้องภูหนักแบบหนักหน่วงมาก อันนี้คือแพ้แบบประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาการแพ้ก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะเห็นพี่ป๋อมองว่าพี่เอ๋อยากกินอะไรที่ไม่เคยกิน
โอ้ คือแปลกมากท้องนี้คือคิดว่าลูกชายคนนี้คงจะเป็น เอ่อฝาแฝดของพ่ออีกอะไรเงี้ย คือกินทุกอย่างที่พี่ป๋อกิน อะไรที่เอ๋ชอบกิน กินไม่ได้เลย
อืม
เอ๋ชอบกินส้มตำมาก กินก็ออกหมด คืออะไรที่พี่ป๋อแบบชอบกินพวกเครื่องในก็จะกิน ทั้งที่เราไม่เคยกินอะไรอย่างเงี้ย เออ
คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าเป็นผู้ชายนะ
ผู้ชายค่ะ ผู้ชาย
อืม
ค่ะ
ไม่มีให้ลุ้นแล้ว
เตรียมตั้งชื่ออะไรยังคะพี่
ยังเลย คือถามน้องภูว่าน้องภูอยากให้น้องชื่ออะไร น้องภูบอกว่าอยากให้ชื่อภูดิต บอกว่าอ้าว ก็หนูก็ชื่อภูดิต บอกว่าอยากให้ชื่อภูดิต อยากให้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ตอนนี้สอนน้องภูให้เรียนรู้เรื่องการมีน้องไปขนาดไหนแล้วพี่
ก็เขาก็ยังไม่ได้รู้เรื่องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ยังไม่เข้าใจว่าทท้องหม่ามีโต แต่ว่าไม่รู้ว่า เอ๊ะ มีน้องอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย คือพยายามแบบว่าให้ ให้ ให้สวัสดีน้อง ให้จับอะไรเงี้ย ตอนนี้พี่ป๋อพยายามแบบว่า เอ่อ มอบหน้าที่ให้น้องภูคือเป็นผู้ช่วยเราในการประคองท้อง บอกว่าเดี๋ยวหม่ามีท้องหลุดนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะประคองเดินไปห้างก็จะประคองตลอดเลย บอกว่าหม่ามีท้องไม่หยุดแย้วอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้สึกว่าเขาแบบ เขามีส่วนช่วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อันนี้ก็คือที่พี่เอพยายามสอนให้เขาผูกพันกับน้องแต่อยู่ในท้องเลยอย่างนั้น
ใช่ๆ เพราะว่ากลัวมีปัญหาเรื่องแบบว่าเขาเกิดมาแล้วแบบ เอ่อ ไม่เข้าใจว่าทุกคนเอาความรักไปให้น้องอะไรอย่างเงี้ย คือกลัวเหมือนกัน
ตอนนี้พี่เอ๋ร่างกายยังแข็งแรงมีอ่อนเพลียหรืออะไรบ้างไหมคะ
ก็แข็งแรงนะ แต่ก็จะมีแบบเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ย คือนอนต้องนอนแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
เรื่องรับงานแหละครับพี่เอ๋พี่ป๋อห้ามไหมครับว่าแบบให้รับงานน้อยลงหน่อยอะไร
พี่ป๋อ
ถ้าต่างจังหวัดไม่ให้ไปเลย
อืม
เออ ต่างจังหวัดไม่ให้ไปอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่แบบงานที่มันเยอะมากๆ หรือว่ากลัวเราไม่ไหว เขาก็แบบว่าเอออย่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วพี่ป๋อเอง
พี่เอ๋มี limit ไหมคะว่ารับงานมากน้อยขนาดไหนหลังจากนี้อย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอยากรับหมดเลย <laughs> อยากรับหมดเลย แต่บางทีแบบ ถ้า ถ้าอะไรที่เรา เรามันมากไปอะไรอย่างเงี้ย พี่ป๋อก็จะบอกเฮ้ยแบบต้องการเงินมากเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ต้องหรอกอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วพี่ป๋อมีจะลดงานบ้างไหมคะพี่
พี่ป๋อเหรอ พี่ป๋อต้องทำเยอะขึ้นสิ เพราะว่าลูกคนที่สองใช่ไหม ไม่หรอก คือเขาก็ทำปกติแหละ แต่ว่าต่างจังหวัดก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็จะไม่ไป ไม่ค่อยแบบไปทำงานต่างจังหวัดต้องไปค้างหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยค่ะ
พี่เป๋อพี่ป๋อกับคนแรกคนนี้พี่ป๋อเหอะใครมากกว่ากันพี่ หรือเหมือน
พี่ป๋อ คือ คือสบาย คือเหมือนแบบท้องนี้เนี่ยมันไม่เหมือนท้องแรก คือท้องแรกจะแบบว่าตื่นเต้นจะแบบเฮ้ยจะทำยังไงจะอะไรยังไง แต่ว่าคือท้องเนี่ยเรามีประสบการณ์แล้ว เราก็ เราก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ control ได้ดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือพอเขาก็ยังน่ารักคือพอไปหาหมอนัดทุกครั้งเขาก็จะพยายามล็อกคิวแล้วก็ไปด้วยทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยอืม
มีเป็น
ได้กำหนดคลอดมาหรือยังคะพี่
ช่วงสงกรานต์ค่ะ <laughs> สงกรานต์เลยอ่ะเออ
อันนี้ต้องไปหาชื่อเลยไหมฮะ
<laughs> ชื่อน้องสงกรานต์เหรอ โอ้
มีปรึกษากับพระไหมเรื่องชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อปรึกษาค่ะคือต้องดูต้องดูฤกษ์ก่อนช่วงใกล้ๆเนี่ยคือจะดูฤกษ์ว่าน้องควรจะยังไงเพราะว่าเอ่อท้องคนนี้เกิดเดือนเดียวกับเอปีเดียวกับเอ ทุกอย่างคือเป็นพวกเอคือแบบ มาทางเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือ คือน้องปูเป็นพวกพี่ป๋อไงคือเราก็พระก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวเขาจะดูให้แล้วก็คงจะให้พระ ตั้งชื่อให้ด้วย
กะให้คล้องกับน้องภูเลยไหมคะ
อยากอยากให้ชื่อแบบภูภูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
พี่เอกครับมีแผนแบบคนที่สามไหมครับ
อืม โอ้ยไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
มีแต่คน
ยังไม่ได้
มีแต่คนบอกว่าเชื่อสิว่าต้องคนที่สามแน่นอนแต่ว่า พอละค่ะสองพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้คือว่าสองแบบ กับกับกับยุคนี้เอ๋ว่าแบบโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่อยากได้ลูกสอง
มีแผนทำหมันอะไรอย่างงี้เลยไหมคะพี่
เออทำ
ใช่พี่ป๋อก็บอกว่าเออเอ๋ทำหมันเลยไหมเพราะไหนก็ผ่าคลอดอะไรอย่างเงี้ยเอ๋บอกว่าไม่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเอ๋ไม่สวยบอกว่าถ้าใครจะทำหมันก็ต้องเป็นหน้าที่พี่แหละ
อื
เออบอกพี่ถ้าพี่จะทำพี่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
ม
แล้วพี่ป๋อว่าไงบ้างคะ
เออ บอกกลัว
ตัวเจ็บ
<laughs> กลัวเขาบอกกลัวบอกไม่เจ็บหรอกพี่เดี๋ยวหมอเขาวางยาสลบพี่ไม่รู้เรื่อง
เออ
เออ
แสดงว่าโครงการที่จะทำก็อาจจะเป็นไปได้
ยังไม่รับปากเลยนะต้องไปถามเขา
แต่ส่วนตัวพี่เอไม่ทำแน่
ไม่ทำค่ะ ไม่ทำ
<laughs>
แต่เรื่องว่าลูกคนที่สามก็คือไม่ได้มีลุ้นที่จะมีแล้วใช่ไหมพี่หรือยังไงคะ
คือณตอนนี้เนี่ยเราวางแผนไว้สองคนเออเราวางแผนไว้แค่สองอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้แค่น้องภูคนเดียวเนี่ย โหเต็มบ้านแล้วคนน่ะประชากรเยอะมากอะไรเงี้ยคือถ้าต้องเพิ่มไปอีกหลายๆคนเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่ป๋อแอบเสียดายไหมครับแบบว่าไม่ได้ลุ้นลูกสาวแล้วเลย
เขาอยากได้ผู้ชายอยู่แล้ว
อืม
เออเขาอยากได้ผู้ชายเขาบอกว่าโหยทีเนี้ยพี่มันเลย
บ้านเป็นนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
เออใช
พี่เขาถามถึงเรื่องอ่าละครพี่ป๋อนิดนึงเรื่องล่าสุดมันมีกระแสว่าอ่าพี่ป๋อดูแบบโตไปไม่เหมาะกับน้องพีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โห เอว่าหล่อดีนะ
เออ
<laughs> ไม่รู้นะในสายตาเราเอว่าคือคือคนอาจจะคิดว่าในเรื่องของอายุอะไรอย่างเงี้ยแต่เอว่าดูที่การแสดงดีกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยพี่ป๋อคือต่างไปจากทุกเรื่องเลยคือเล่นแบบกวนประสาทมากบางทีเอ๋ยังจะอยากจะแบบกระโดดถีบเลยคือแบบ คือกวนกวนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโหเหมือนตัวจริงเลยพี่ไม่ต้องแสดงเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเอ๋ว่าถ้าคนดูละครไปแล้วเนี่ยพอดูไปเรื่อยๆอ่ะเขาก็จะเริ่มซึมเขาก็จะเริ่มดูในเรื่องของการแสดงดูที่เนื้อเรื่องมากกว่าซึ่งเอ๋ว่าเรื่องเรื่องอายุมันก็คือตัวเลขอ่ะคือเอ๋ว่าพี่ป๋อเขาก็ยังดูแลตัวเองได้ดีนะ
พี่
อืม
อืม
เขาหน่อยกับกระแสไหมคะ
ป๋อนอยกับเรื่องนี้ไหมคะ
แรกๆค่ะเขาแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้เป็นอะไรเล่นละครกี่เรื่องก็เล่นกับเด็กทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทุกเรื่องเลยเขาบอกว่าเฮ้ยพี่จะยังไงเนี่ยพี่แบบกลัวมันแบบไอ้นี่มากบอกไม่หรอกพี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบตราบใดที่เขายังแบบยังโอเคดูแลตัวเองอยู่อะไรเงี้ยเอ๋ว่าก็ ก็โอเค
เออพี่เอ๋มีชมไหมคะชมคุณสามีต่อหน้า
แสดงว่ามี
ปกติไม่ดูละครเลยเชื่อไหมคือเรื่องเนี้ยดู
อืม
เพราะว่าอยากให้กำลังใจเขาด้วยเพราะว่าเขาโดนกระแสอะไรเยอะแยะด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออไม่เหมาะสมนู่นนี่อยากให้กำลังใจเขาพอดูแล้วก็ติด
อ่า
พอดูแล้วก็อินอะไรอย่างเงี้ยเออ
ชมว่าไงบ้างพี่เอ๋
ก็ชมว่าเฮ้ยพี่เรื่องนี้พี่แบบ คือชอบคือชอบคือถ้าไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของสามีภรรยานะคือเอ๋ว่าพี่ป๋อเป็นคนที่ เออเขาเรียกว่าอะไรมีความสามารถการแสดงสูง
อืม
ในในความรู้สึกของของนักแสดงคนนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ชื่นชมแล้วเราก็ดูแล้วเราก็รู้สึกว่า อยากกลับเข้าไปเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออคือบอกว่าเออมันละครเรื่องนี้สนุกดีมันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะได้กลับไปเล่นไหมคะพี่เอ
คงไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> คงจะต้องคลอดอะไรให้เรียบร้อยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีตัดคอเสริมหล่อให้พี่ป๋อไหมคะพอแบบถูกวิจารณ์เลย
แบบเออใช่ มีคุณวิจารณ์อย่างเงี้ย
ไม่หรอกคือตอนนี้คือเขาเขาเริ่มชินแล้วแหละเขาเริ่มชินแล้วคือคือ คือทุกอย่างมันมันคือความเป็นจริงด้วยอ่ะคือเขาก็อายุประมาณนี้แล้วแต่เอ๋ว่าถ้าเขายังเล่นกับน้องๆเด็กๆได้เนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือละในความรู้สึกเราอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็ดูแลตัวเองดีเขาวิ่งทุกวันเลย
เออไม่พาไปจิ้มบ้างพี่เอ๋
อืม
โบทงโบท็อก
<laughs> อยู่หน้าเปลี่ยนสิแค่นี้ก็หล่อจะแย่อยู่แล้ว
ทำโบทงโบท็อกอะไรเงี้ย
<laughs> หลงสามีมาก
โอเค